เป็นแบบ shunt นะครับ เป็นแบบ shunt type ถามว่า shunt type หน้าตาเป็นยังไงให้สังเกตตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเกิดการขนานกับตัว moving coil นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ตัวเนี้ยเราจึงเรียกมันว่า shunt นะครับ แล้วเมื่อมันขนานกับตัว moving coil เนี่ย จะทำให้ตัวกระแสนะครับ กระแสที่ไหลผ่านวงจรตัวนี้นะครับ มันก็จะไหลผ่านตัวอุปกรณ์ตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่าคุณไม่ต่อ อาร์ เอ็กซ์ มีกระแสไหลผ่าน moving coil ไหมครับ ตามภาพนี้ถ้าเราไม่ต่อ อาร์ เอ็กซ์ จะมีกระแสไหลผ่าน moving coil ไหม ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ไม่ต่อ อาร์ เอ็กซ์ มันก็ยังมีกระแสไหลอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาเลยสร้างสวิตช์นะครับ สร้างสวิตช์ขึ้นมาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวนี้ เป็นสวิตช์ในการปิดเปิดวงจรนะครับ แล้วสเกลของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิด ศูนย์โอห์มเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับ เหมือนสเกลทั่วๆไปของตัวพวกมิเตอร์เลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบขนานนะครับ ดังนั้นเราก็เข้าใจได้ว่า มิเตอร์ที่มีการขายเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับ มันจะมีเฉพาะมิเตอร์ที่เป็นแบบอนุกรมนะครับ เพราะ อนุกรมมีข้อดีกว่าแบบขนานตรงที่ว่า มันไม่สิ้นเปลืองแบตในกรณีที่คุณไม่ใช้นะครับ แต่นะครับตัวนี้ ที่เขานิยมเอาไปใช้งานก็คือเอาไปใช้ในลักษณะของการวัดค่าความต้านทานที่มีค่าค่อนข้างต่ำนะครับ ส่วนสเกลนะครับ เราสามารถใช้สูตรตัวนี้นะครับ ในการคำนวณได้นะครับว่าเราจะให้สเกลมันมีค่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนค่า R กึ่งกลางสเกลนะครับ เราก็จะสามารถหาได้จากสูตรตัวนี้นะครับ ก็มีที่มาคล้ายๆกันกับในส่วนของตัว โอห์มมิเตอร์ที่เป็นแบบอนุกรมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียระหว่าง มิเตอร์ที่เป็นแบบ อนุกรมกับมิเตอร์ที่เป็นแบบขนานนะครับ ที่ใช้ทำเป็นโอห์มมิเตอร์นะครับ